ฝากขึ้นเดี๋ยวดอกไว้นะ
ไม่เบื่อขึ้นระบัน
ขึ้นพยาบาลไหม
เอาเนาะครับ ครับเนาะ
เป็นดื้อมั่งไหมเขา
เพิ่งมา
อ๋อเลยเดี๋ยวรถก็ครับ
ครับกันเรื่อง
ไอ้ยะ
ครับน้องพี่มาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะร่วมกับบรรเทาครับ ครับครับครับโอเคครับ อยู่สักพักไหม อยู่สักพักไหม
อยู่กับ
ตื้อบันนี้ที่ครับ
ตื้อไปตีนี้อย่างเดียว
ลองไป
น้ำหมาถนนลื่นนะ
โอ้ได้นี่ โอ้ได้นี่สไลด์ออกมาได้นี่
เอาไม่ตกเหรออ๋อ อืม
มาว่า เนี่ยก็ว่าไม่โจ
ไหวเลย <laughs> ยังไม่ทราบเลยครับก็ให้ผมช่วยเตือน
หมดกูชายโยนมอดมาสิกูชาย วันละมาอะไรอย่างนั้น ไอ้กลับไหน
เบอร์ห้าก็ได้เบอร์ห้าก็ได้
มาที่ก่อนเลยไป โอ้ขึ้นไปเลย อันรู้หลัง มุนยกข้ามเลย เด็กบอดี้เด็กบอดี้ อะไรขึ้นมาเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวใจออกไหม
เดี๋ยวแน่นอนตรงนี้จะเจ็บหัวพี่
ไม่รู้ครับ
ใจกันรถไป
ไปกันรถเลย ไม่กันได้อะเอาออกไปก่อนเลย
ไปด้วยแล้วเด็กๆอยู่กันหน้าเลยกันหน้าเลย พอเด็กขึ้นไปก่อน
ไม่ต้องมีเด็กแล้ว
พอเด็กขึ้นไปแล้วมั้งเด็กขึ้นไปแล้วเด้อ
เนี่ยไปโรงพยาบาลก่อนนะเด็ก ไม่ไปเลยไปเลยครับขึ้นไปเลย
พอเดี๋ยวกันรู้ว่าตาม
น้องตาหลุดน้องอะไรอยู่นะไปรถคนไปแล้ว
น้องอย่าลืมป้ายทะเบียนนะคะ
ไม่ต้องจ่ายครับไม่ใช่ผม
ได้ เดี๋ยวเรื่องคนให้เราเดี๋ยวไปลอง
กองฝากไปนะกองฝากกองใจรถกองใช่ไหม
ปวดไหล่กว่าปวดแขน
ไป
ก็เข้ามาครับ ที่มือเลย อ๋ออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
บอกคนตั้งนานเลย เดี๋ยวตู้ต้องไม่รู้ได้นะเนี่ย ตัวไอ้ ตัวชายมาเลยเดี๋ยว
อืม
มีเหมือนไม่น่ามีเหมือนเปรตวันนี้เลยเหรอ